ชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า รีบเร่งหาความดีทวีกุศล มุ่งละบาปบำเพ็ญบุญหนุนนำตน เพื่อหลุดพ้นการเกิดแก่และเจ็บตาย ขอน้อมกราบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง เผยวิธีน้อมกระแสอำนาจแห่งบารมีของพระพุทธรูปในวัดด้วยการน้อมจิตเข้าหาองค์พระพุทธองค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ตามรอยธรรมสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านว่าการทำเช่นนี้จะเกิดอานิสงส์ผลบุญมากทำให้เรานั้นได้รับการคุ้มครองจากกระแสโลกของวิญญาณรวมถึงเทพเทวดาพรหมเจ้าทั้งหลายให้เราอยู่รอดปลอดภัยในสมัยที่เรียกว่ายุคกึ่งพุทธกาลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรียุคลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าโรคระบาดนี้ก็เป็นวิญญาณอย่างหนึ่งที่เรานั้นมองไม่เห็นมันมากับอากาศก็ดีติดต่อมาทางอาหารก็ดีทางมนุษย์สู่มนุษย์ก็ดีทางสัตว์ก็ดี นี่เรียกว่าเป็นวิบากกรรมทั้งนั้นก็ขอให้ได้มีสติได้รู้ว่าไม่ว่าเรานั้นจะไม่ป่วยด้วยโรคนี้ตาย เราก็ต้องตายอยู่ดีก็ขอให้มีการเจริญสติ คือการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆอานิสงส์ของการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆนี้แล จะทำให้เรานั้นมีสติตั้งมั่นเมื่อมีสติตั้งมั่นแล้วเราจะมีสมาธิเกิดขึ้นอยู่ในใจ การที่เราอบรมบ่มจิตเจริญทานเจริญศีลเจริญภาวนาอยู่เป็นนิจแล้วการที่เราระลึกถึงความตายนี้เป็นยอดของธรรม ย่อมทำให้สติของเรานั้นตั้งมั่น ความหดหู่ความเศร้าหมองใดๆมันจะคลี่คลายออกไปเองบุคคลใดก็ตามที่มีจิตที่หดหู่ มีจิตใจที่เศร้าหมองหรือเรียกว่ามีความซึมเศร้าของจิตก็ดีหากเรามีโอกาสไปวิหารโบสถ์ใดก็ดี มีห้องพระห้องเจ้ามีรูปพระพุทธรูปก็ดีให้เรานั้นเพ่งมองพระพักตร์ของท่านในขณะที่จิตเราเพ่งมองหน้าพระพักตร์ของท่านนั้นแล กระแสอำนาจแห่งบารมีจะช่วยอนุเคราะห์เกื้อกูลให้จิตเรานั้นคลายจากเวรจากกรรมได้ย่อมทำให้เราเข้าถึงตัวสติเรียกว่าจิตของเรานั้นได้น้อมเข้าไปหาในองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์โดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นโลกนี้หรือโลกไหนๆถ้าไม่อาศัยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว ไม่มีที่พึ่งอื่นเลยที่จะเป็นสรณะรับรองความปลอดภัยนี้ได้ ดังนั้นการที่พวกโยมทั้งหลายหรือสัตว์โลกก็ดีได้น้อมจิตได้น้อมใจ และน้อมวาจาใจ ได้มาอาศัยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย ได้มาเจริญทานศีลและภาวนาเป็นยอดของบุญที่สุดแล้ว ดังนั้นเมืองสยามนี้ที่เราได้อาศัยอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่สงบนักแต่ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ โลกนี้ที่เราอยู่นี้ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สมณโคตมะนี้มันเรียกว่าเป็นกลียุคแล้วคำว่ากลียุคนี้เป็นอย่างไร บุคคลทั้งหลายที่มีศีลมีธรรมนั้นไม่เสมอราบเรียบมีความกระด้างกระเดื่องของจิต ดังนั้นแล จึงมีจิตที่มีความชั่วมีความหยาบปนเปกันอยู่ดังนั้นเมื่อศาสนาขององค์สมณโคตมะเคลื่อนมาเลยกึ่ง 2,500 ปีนี้แล มันจึงเข้าไปสู่ในยุคมิคสัญญียุคมิคสัญญีเป็นอย่างไร ยุคมิคสัญญีเมื่อเลยกึ่งพุทธกาลแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่า มนุษย์นั้นจะเหลื่อมล้ำในศีลในธรรมเมื่อมนุษย์ทั้งหลายเหลื่อมในศีลในธรรมคือว่าไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีเมตตาธรรมแล้วก็เมื่อกรรมมันขาดจากการเป็นมนุษย์อสุรกายก็ดีมันก็มาสิงสู่ห้ำหั่นฆ่าฟันอย่างนี้ ในขณะนี้แล้วเขาเรียกว่ายักษ์นอกศาสนากำลังจะประหัตประหารกันก็ย่อมทำให้มนุษย์ที่มีศีลมีธรรมนั้นก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยดังนั้นแล้วไม่ว่าโลกจะไปอยู่ในยุคใดก็ตาม ก็ขอให้เห็นว่าโลกทั้งหลายที่มันเป็นอยู่ มันเป็นปกติของมันเพราะโลกนี้แท้จริงแล้วไม่ได้น่าอยู่เลยเหตุที่ว่ากล่าวอย่างนี้ก็คือว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่งโลกใบนี้ก็เป็นทุกข์ได้แบกหามมนุษย์ไว้มากมายทั้งดีและไม่ดี เมื่อโลกนั้นมันส่ออาการหนักเหมือนบุคคลทั้งหลายแบกหามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสัมภาระรู้สึกว่ามันเริ่มหนักแล้วมันก็ต้องสลัดออกไปเป็นของธรรมดาเพื่อให้เกิดความสมดุลแห่งโลกธาตุนี้ ดังนั้นถึงบอกว่าการที่มนุษย์นั้นจะอยู่รอดปลอดภัยในยุคเข็ญนี้คือต้องเป็นผู้รู้จักพอรู้จักสันโดษ มีใจใฝ่ในศีลในธรรม มีจิตที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็ยากยิ่งนักที่เราจะรอดปลอดภัย ด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี้เมื่อจิตใครเข้าถึงแล้วย่อมทำให้จิตผู้นั้นได้รับความคุ้มครองจากกระแสของโลกวิญญาณของเทพเทวดาพรหมเจ้าทั้งหลาย เมื่อจิตเข้าถึงไตรสรณะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้ว อำนาจแห่งจิตนั้นแลเมื่อเราปรารถนาจะเมตตา จะปรารถนาจิตนี้ความเมตตาความคุ้มครองนี้ จะเผื่อแผ่ผู้ใด ที่มีอุปนิสัยมีวาสนามีบุพกรรมต่อใครก็ตามนี้กระแสแห่งบุญกุศลความเมตตานั้นมันก็สามารถเข้าถึงได้แต่ขอให้จำไว้หนึ่งอย่างว่าอันว่ากรรมนี้ไม่สามารถไปทดแทนกันได้ ดังนั้นบุญกุศลทั้งหลายที่เราทำไว้คือความดีนั้นคือมันจะส่งผลรับรองเมื่อยามเรามีภัย แล้วมันก็กำลังจะเกิดอย่างนั้นให้โยมเห็นเป็นประจักษ์ว่าเมื่อมีภัยแล้วบุญกุศลที่โยมทำไว้ มันจะมาอุ้มชูอุปถัมภ์เราหรือไม่ ดังนั้นขอให้เชื่อมั่นในบุญกุศล ความดีของตัวเราเองการที่เรานั้นทำบุญกุศลฝากไว้ในพระแม่ธรณีจะไม่สูญหายไปไหน แม้ว่าจะมีโจรผู้ร้ายมาขโมยไป ก็ไม่สามารถเอาไปได้ดังนั้นแล้วบุญกุศลนี้มันจะติดตัวข้ามภพข้ามชาติไม่ว่าเราจะไปบังเกิดโลกไหนก็ดีไปจุติในโลกสวรรค์พรหมที่ไหนก็ตาม บุญกุศลนี้จะตามติดไปรับรองแม้เราจะเกิดมาโลกนี้มันก็ยังบ่มเพาะเป็นนิสัยวาสนาให้เรานั้นมีนิสัยในการทำความดีสืบเนื่องไป คือการสะสมบารมีให้เข้าถึงกระแสแห่งพระรัตนตรัย แสดงว่าถ้าบุคคลใด มีจิตมีกระแสเข้าถึงพระรัตนตรัยได้อย่างที่ฉันบอกก็จะได้ความคุ้มครองจากโลกธาตุจากเทพเทวาจิตผู้ใดมีหิริโอตตัปปะ ก็เท่ากับจิตผู้นั้นเป็นเทวดาอำนาจแห่งจิตของผู้ที่เข้าถึงความเป็นเทวดาเป็นอย่างไร 1. เมื่อมีความทุกข์ร้อนจะมีทางออกมีคนมาช่วยเหลือ 2. เมื่อยามจะมีภัย ย่อมมีลางสังหรณ์มีเทพมานิมิต 3. ย่อมทำให้บุคคลนั้นมีสติมีความละเอียดยับยั้งชั่งใจในกรรมชั่วได้ ดังนั้นการที่เรามีหิริโอตตัปปะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่นี้แล ก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีคุณวิเศษอยู่ในตัว เมื่อเรามีหิริโอตตัปปะแล้ว คุณวิเศษนี้ย่อมทำให้เราเป็นอริยบุคคลชั้นต้นได้ น้อมจิตเข้าไปหาในกระแสพระนิพพานคือพระโสดาบันได้ถ้าขาดซึ่งตัวละอายความเกรงกลัวต่อบาปแล้วการที่เราจะเจริญทานหรือศีลก็ดีภาวนาก็ดี มันก็เป็นการยากยิ่งนักสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ